ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางการเมือง เศรษฐกิจและความมั่นคงระหว่างประเทศคำถามที่หลายคนอาจไม่เคยคิดแต่เริ่มชัดขึ้นทุกวันก็คือ โลกจะเลือกใครระหว่างไทยหรืออเมริกา ฟังดูอาจเป็นคำถามที่เกินจริงเพราะสหรัฐอเมริกาถือเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก มีอิทธิพลทั้งด้านการทหารเทคโนโลยีการเงินและการทูตแต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยแม้จะเป็นประเทศขนาดกลางแต่กลับมีบทบาทที่ทำให้โลกเริ่มหันมามอง และตั้งคำถามว่าประเทศเล็กๆแห่งนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในอนาคตได้อย่างไร อเมริกาเป็นประเทศที่สร้างระบบระเบียบโลกสมัยใหม่ขึ้นมา หลังสงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่การก่อตั้งองค์การสหประชาชาติ กองทุนการเงินระหว่างประเทศธนาคารโลกไปจนถึงการเป็นเจ้าภาพวางกฎกติกาในด้านการค้าและการเมืองระหว่างประเทศ ด้วยพลังอำนาจนี้เองหลายประเทศถูกดึงดูดเข้าสู่วงโคจรของอเมริกา แต่ในเวลาเดียวกันอำนาจนี้ก็ก่อให้เกิดแรงต่อต้าน ประเทศจำนวนไม่น้อยเริ่มตั้งคำถามว่า โลกควรพึ่งพาอเมริกาตลอดไปจริงหรือ หรือถึงเวลาที่จะมองหาทางเลือกใหม่ ในจังหวะเดียวกันประเทศไทยก้าวขึ้นมาบนเวทีโลกอย่างเงียบๆโดยไม่ต้องใช้กำลังทหารมหาศาลแต่ด้วยภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ที่กลายเป็นสมรภูมิแข่งขันของมหาอำนาจ ไทยเชื่อมโยงเส้นทางการค้าแหล่งพลังงานและเป็นประตูระหว่างเอเชียกับโลกตะวันตก การที่ไทยสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสหรัฐอเมริกา จีนรัสเซียญี่ปุ่นและประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนทำให้ไทยกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจมองข้าม เมื่อเปรียบเทียบกันตรงๆอเมริกาคือประเทศที่มีทุกสิ่งทั้งกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดเงินดอลลาร์ที่เป็นสกุลกลางของโลก และบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่กำหนดอนาคต แต่ปัญหาภายในของอเมริกาเองทั้งความขัดแย้งทางการเมืองเศรษฐกิจที่ผันผวนและบทบาทที่ถูกท้าทายจากจีนและรัสเซียทำให้ภาพลักษณ์ของมหาอำนาจเริ่มสั่นคลอน โลกไม่ได้มองอเมริกาเป็นผู้นำที่ไร้ข้อกังขาอีกต่อไป ในทางกลับกันประเทศไทยแม้จะไม่ได้มีอำนาจมหาศาล แต่กลับมีสิ่งที่หลายประเทศให้ความสนใจ คือ ความยืดหยุ่น ไทยไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจน แต่สามารถสร้างดุลยภาพระหว่างมหาอำนาจได้อย่างชาญฉลาด โลกกำลังเฝ้ามองว่าไทยจะใช้ตำแหน่งนี้ในการสร้างเวทีใหม่ ที่ไม่ใช่การเลือกข้างแต่เป็นการสร้างสะพานเชื่อมที่ทุกฝ่ายยอมรับได้หรือไม่ นอกจากนี้ไทยยังมีจุดแข็งที่ซ่อนอยู่นั่นคือ ซอฟต์พาวเวอร์ วัฒนธรรม อาหาร การท่องเที่ยวดนตรี และศิลปะไทยกลายเป็นสิ่งที่สร้างอิทธิพลต่อจิตใจผู้คนทั่วโลก โดยไม่ต้องใช้กำลังบังคับตรงกันข้ามกับอเมริกาที่ใช้พลังแข็งผสมผสานกับภาพยนตร์ เพลงและแบรนด์สินค้าในอนาคตที่ผู้คนเริ่มไม่เชื่อมั่นในอำนาจบังคับ แต่กลับสนใจอิทธิพลที่เข้าถึงหัวใจได้ง่าย อาจทำให้ไทยมีพื้นที่มากขึ้นบนเวทีโลก แต่คำถามใหญ่คือโลกจะเลือกไทยแทนอเมริกาจริงหรือ หรือโลกไม่ได้กำลังเลือกว่าจะอยู่กับใคร แต่เลือกวิธีการใหม่ ในการดำรงอยู่ไทยอาจไม่ได้ถูกมองเป็นตัวแทนที่จะมาแทนที่อเมริกา แต่กลับถูกมองว่าเป็นประเทศที่พิสูจน์ว่า โลกไม่จำเป็นต้องมีแค่ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ทุกประเทศสามารถหาทางเดินที่เกื้อกูลกันได้ และนี่อาจเป็นสิ่งที่โลกกำลังมองหา สุดท้ายแล้วคำถามนี้อาจไม่ใช่ว่า ไทยหรืออเมริกา ใครกันแน่ที่โลกจะเลือก แต่เป็นว่าโลกกำลังเลือกแนวทางใหม่ที่ไม่ต้องผูกพันกับอำนาจเดียว โลกกำลังมองหาความสมดุลและในสมดุลนั้นประเทศไทยอาจเป็นตัวอย่างที่สำคัญ ว่าประเทศขนาดกลางก็สามารถเป็นผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีเรือบรรทุกเครื่องบินหรือระเบิดนิวเคลียร์ ดังนั้นคำตอบที่แท้จริงอาจไม่ใช่การแทนที่ แต่เป็นการอยู่ร่วมกันในแบบใหม่ และหากประเทศไทยสามารถรักษาบทบาทนี้ได้ต่อไป โลกอาจไม่ต้องเลือกว่าจะอยู่กับอเมริกาหรือไทย แต่โลกอาจเลือกที่จะเดินไปพร้อมกับไทยในเส้นทางใหม่ของอนาคต